ไปครับคุณโอ ไปครับ มาไปครับ ดันครับ โอ้โหเม็ดมาเว้ย กินก่อนครับกินก่อน กินครับกินครับ กินครับผม หนีครับหนีครับ ไปครับผม ดันขึ้นไป เชื่อมครับเดี๋ยวแม่งตายเดี๋ยวมาตาย ไปครับไม่ให้มาเขาลงมาช่วย ของแม่งขึ้นฝั่งนี้ได้นี่หว่า ไปครับไปครับ เพื่อมาเขาโดดลงมาเราจะได้วกอย่างนี้ครับท่านผู้ชม วกมาผูกนั่นเอง ไปครับ ไปครับพิวครับโคน หนีครับ ทำอะไร พี่จะมาดันผมเหรอ โดดครับโดดครับ ไปครับไปอีกตัวครับไปอีกตัว แยกล่างได้ มาตัวนี้จ่อหน้าคุณเลยดีกว่ามา ดันขึ้นไปครับ นั่นแน่ถอดดิ้นนะ ทำท่าทีว่าซ้อนแล้วกันนะครับ โอ้โหไอเบี้ยตัวนี้เรากำลังจะโดนเผา ชุบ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 มาจอดตรงนี้นิดนึง อ้าวโดนแล้วล่ะครับมัม มัม มาต้องตายแล้วหนึ่งตัว จะโดดมาลงมาลุกเลยไหม ตายแล้วหนึ่งตัวมา นี่นะครับ โดดมาลุกจริงด้วยเว้ยกินดีครับ กินครับผม กินครับผมเขาไม่มีม้าเหลือแล้ว ดันครับ หนีดิครับรออะไรล่ะ โยกครับโยกครับ โอ้โหเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเล่นท่ายากนี่หว่า มันกินไม่ได้ไม่ใช่เหรอพี่ แทงเข้าไปครับ มันกินไม่ได้ไม่ใช่เหรอเรือผมผูกอยู่อะ จะมากินมาฉัน เออว่ะม้าเราหนีไม่ได้นี่หว่า แย่แล้วม้าหนีไม่ได้ ไม่เป็นไรเรากินตัวนี้ก่อน เรากินตัวนี้ก่อนครับ เดี๋ยวมันก็จะได้ของมันเองนะครับ เรือไม่หนีแล้วครับ เรือไม่หนีเหรอ กินครับ เรือหนีปะครับ กินเรือครับกินเรือ ไปละฉันหนี ไหมครับกินเปล่าครับม้า <laughs> ถ้ากินม้าโคนก็หายครับเอาง่ายๆเลยกินม้าผมก็เอาไม้ตัวฟันโคน นั่นแน่ ดันตัวนั้นเหรอ แต่ผมกำลังคิดอยู่นะครับผม อ่ะกินครับผม พี่ต้องเลือกเอาครับผมกินตัวไหนครับ เลือกที่กินตัวนั้นเราลุกตัวนี้ โอเคไปครับผม ไปครับ ทำไรโอ้กินเม็ด ได้อยู่นะกินเม็ด ฮ่าพาลาลัม อ่ะกินเรือครับกินเรือ กินเรือครับกินเรือ เอาละป้องกันไว้ก่อนนะครับ ไม่ให้เรือมากด อ้าวสั่งงั้น แล้วพี่ก็จะมากดม้าผม งั้นหรือครับ หดหัวนิดนึงครับเดี๋ยวแม่งตาย กระเถิบนิดนึงครับกระเถิบนิดนึง แบบนั้นไม่เชื่อม ลุกหนึ่งทีแล้วกันนะครับ ลุกหนึ่งทีเขาไปไหนวะ อยากรู้เหมือนกันลุกอีกหนึ่งทีครับผม ยังไงเขาต้องโดนลุกกินเรือครับผมเพราะว่าผมสั่งมาแล้ว เขากินโคนผมเปิดมาลุกกินเรือนะครับ เขาหนีผมก็เอาเรือลุกกินเรืออยู่ดีครับยังไงก็โดนลุกกินเรือนั่นเองนะครับ มีใบสั่งครับใบสั่ง เว้นแต่ว่าเขาหนีขึ้นไปข้างบนอ่ะ ก็อาจจะรอดอยู่ ไปครับเปิดลูกครับ นี่ไปไหนครับ หนีไปตามนั้นอ่ะเราอย่าเพิ่งครับเราลุกตัวนี้เลยดีกว่าเราเอาแม่งตายเลยดีกว่า อย่างนี้ครับ เอาเรือมาปิดสิจ้า โอเคอ่ะลุกตัวนี้เข้าไปครับตูมกระจายครับ เรือกินไม่ได้นะครับต้องถอยอย่างเดียว หายหมดเลยลงเรือกระจุยกระจาย ค่ายแตกครับผม กินเข้าไป กินลุกเข้าไปครับ เอาเรือกินม้ามาเร็ว กิน ลุกเข้าไปครับโอเคขอบคุณครับ